สวัสดีครับ Puy xenon ra นะครับ รีวิว Benz w สองหนึ่งหนึ่ง เปลี่ยน projector Osram laser นะครับผม อันนี้ ซี บี ไอ Pro นะครับผม พร้อมเปลี่ยนหน้าเลนส์อันนี้ของเก่าไหม้นะครับ เปลี่ยนหลอดก็ไม่ได้สว่างขึ้นนะครับผม เรามาดูกัน นี่นะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับผม ปรับสูงต่ำได้ปกติ นี่เลยนะครับ มีสูงต่ำในตัวครับ เป็นไบ แอล อี ดี นะครับผม เปิดปุ๊บติดปั๊บไม่ต้องมีดีเลย์นะครับผมสว่างกว่าซีนอนหลายเท่าตัวนะครับ สนใจติดต่อ Puy xenon ra ได้นะครับ มั่นใจใช้ของแท้ครับ ดีของจริงแน่นอน สวัสดีครับผม